โหพี่ซื้อที่ไหนมาเนี่ย ผมเอาแล้ว
เดินซื้อมา
ระฆัง16ด้วย พ่อเกษม เป็นไงพี่
วันนี้ขอเสนอคำว่าท่วมครับ
ระฆัง16ครับ
บล็อกนิยมเสาอากาศ
เสาอากาศ
เดียรังสิตมีของดีครับผม สีใบแดง รู้เรื่อง ใส่ถุง
Okay, let's go.